สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือความแตกต่างที่แท้จริงระหว่าง สมองคนธรรมดา กับสมองคนรวย เราไม่ได้กำลังพูดถึงความแตกต่างทางกายภาพนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงชุดความคิดและกระบวนการทางจิตวิทยา ที่มหาเศรษฐีทั่วโลกมีเหมือนกัน และเป็นสิ่งที่ผลักดันให้พวกเขาสร้างความมั่งคั่งมหาศาลได้ ใน 20 นาทีข้างหน้าเราจะมาถอดรหัสสลับสมองคนรวย ถอดบทเรียนจากมหาเศรษฐีระดับโลก เพื่อเรียนรู้วิธีคิดที่สามารถเปลี่ยนสมองของคนธรรมดาอย่างเราๆ ให้มีศักยภาพในการสร้างความมั่งคั่งได้เช่นกันเตรียมปากกา และกระดาษให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดและชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ บทที่ 1 เปลี่ยน Mindset สู่ Wealthset ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจว่าความรวยไม่ได้เริ่มต้นที่บัญชีธนาคารแต่มันเริ่มต้นที่หัวของคุณ ครับ ความเชื่อเรื่องเงินและโอกาส สมองคนธรรมดา มักเชื่อว่าเงินหายากต้องทำงานหนักเพื่อแลกเงินโอกาสมีจำกัด และการรวยเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือคนอื่นมีแต้มต่อมากกว่า สมองคนรวย เชื่อว่าเงินมีอยู่มากมายรอบตัวโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ และสามารถสร้างขึ้นมาเองได้พวกเขามองว่าเงินเป็นเครื่องมือในการสร้างคุณค่า และแก้ปัญหาไม่ใช่แค่เป้าหมายปลายทางพวกเขามองหาช่องทาง และความเป็นไปได้ใหม่ๆ อยู่เสมอไม่จำกัดตัวเองแค่สิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า มุมมองต่อความเสี่ยงและความล้มเหลว สมองคนธรรมดา กลัวความล้มเหลวหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุด และมักจะยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย สมองคนรวย มองความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ต้องคำนวณ และบริหารจัดการได้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนี พวกเขามองความล้มเหลว เป็นบทเรียนล้ำค่า เป็นข้อมูลที่ช่วยให้พวกเขาปรับปรุง และแข็งแกร่งขึ้นพวกเขาเข้าใจว่าการเติบโต ไม่ได้มาจากความสบายแต่มาจากความท้าทาย การควบคุมสถานการณ์ชีวิต สมองคนธรรมดา มักจะโทษปัจจัยภายนอกเมื่อเกิดปัญหาเช่นเศรษฐกิจไม่ดีโชคร้าย หรือคนอื่นไม่สนับสนุน สมองคนรวย เชื่อในอำนาจแห่งการควบคุมตนเอง พวกเขารับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าดีหรือร้ายพวกเขาเชื่อว่า สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ด้วยการกระทำและการตัดสินใจของตนเอง คำถามสำหรับคุณ ตอนนี้คุณกำลังมองเงินโอกาสความเสี่ยง และการควบคุมชีวิตของคุณอย่างไร คุณกำลังติดอยู่ใน mindset แบบเดิมๆหรือเปล่า บทที่ 2 ปลดล็อกทักษะที่สร้างความมั่งคั่ง นอกจากการปรับเปลี่ยนความคิดแล้วคนรวยยังมีทักษะบางอย่างที่ได้รับการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ ทักษะการแก้ปัญหา คนรวยไม่ได้หลีกเลี่ยงปัญหา แต่พวกเขามองหาปัญหา และสร้างสรรค์วิธีแก้ปัญหา เพราะพวกเขาเข้าใจว่ายิ่งปัญหาใหญ่เท่าไหร่ โอกาสในการสร้างความมั่งคั่งก็ยิ่งใหญ่เท่านั้น ทุกธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ล้วนเกิดขึ้นจากการแก้ปัญหาให้กับผู้คนจำนวนมาก ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการปรับตัว โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ คนรวยรู้ดีว่าการหยุดนิ่ง คือการถอยหลังพวกเขาเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่กระหายความรู้ใหม่ๆ พวกเขาอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์เข้าสัมมนา และอยู่รวมกับคนที่ฉลาดกว่า เพื่อพัฒนาตัวเอง และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทักษะการสร้างและบริหารจัดการความสัมพันธ์ Networking เศร้า มหาเศรษฐีไม่ได้รวยได้ด้วยตัวคนเดียว พวกเขามีเครือข่ายความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เครือข่ายคือมูลค่าสุทธิของคุณ Your network is your net worth พวกเขาสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของการให้ และการสร้างคุณค่าร่วมกัน พวกเขารู้ว่าคนอื่นสามารถนำพาโอกาสข้อมูล หรือแม้แต่แรงบันดาลใจที่ไม่สามารถหาได้จากที่อื่น ทักษะการเจรจาต่อรองและการโน้มน้าวใจ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือสร้างความสัมพันธ์การสื่อสาร และการเจรจาต่อรองคือสิ่งสำคัญคนรวยมีทักษะในการสื่อสารที่ชัดเจนการโน้มน้าวใจผู้อื่นให้เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของพวกเขา และการเจรจาเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกฝ่าย คำถามสำหรับคุณ คุณได้ลงทุนพัฒนาทักษะเหล่านี้ให้กับตัวเองอย่างจริงจังแล้ว หรือยัง บทที่ 3 วินัยและการลงมือทำคือเชื้อเพลิงแห่งความรวย Mindset และ skill ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ แต่จะไร้ค่าหากขาด วินัยและการลงมือทำ วินัยในการจัดการเงิน คนรวยเข้าใจว่าการสร้างความมั่งคั่งไม่ใช่แค่การหาเงินเยอะๆ แต่คือการจัดการเงินให้เป็น พวกเขามีวินัยในการออมลงทุน และควบคุมรายจ่ายพวกเขาไม่ใช้จ่ายเกินตัว แต่จะใช้เงินเพื่อสร้างสินทรัพย์และลงทุนในสิ่งที่สร้างผลตอบแทน วินัยในการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คนรวยไม่ได้นั่งคิดบวกอยู่เฉยๆ พวกเขามีวินัยในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอแม้ในวันที่รู้สึกไม่มั่นใจ หรือเจออุปสรรคพวกเขาก็ยังคงเดินหน้าไปทีละก้าวการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่าง คนที่ฝันกับคนที่ทำความฝันให้เป็นจริง การมองหาและสร้างโอกาสด้วยตนเอง คนรวยไม่ได้รอโอกาสให้ลอยมาหา แต่พวกเขามองหา และสร้างโอกาสด้วยตนเอง พวกเขาไม่ได้กลัวที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ หรือทำสิ่งที่แตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขามีความกระตือรือร้น และมองเห็นช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอ ความอดทนและความมุ่งมั่นในระยะยาว ความรวยที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์ของความอดทน ความมุ่งมั่น และการสะสมความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในระยะยาวมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ ใช้เวลาหลายสิบปีในการสร้างอาณาจักรของตน พวกเขาเข้าใจว่าโรมันไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว คำถามสุดท้ายสำหรับคุณ ตอนนี้คุณได้นำ mindset และ skill เหล่านี้ไปลงมือทำอย่างมีวินัยแล้ว หรือยัง คุณพร้อมที่จะอดทนและมุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จในระยะยาวหรือไม่ การถอดรหัสสลับสมองคนรวยไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางกายภาพของคุณ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด พัฒนาทักษะ และสร้างวินัยในการลงมือทำ ที่สำคัญที่สุดการเดินทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอะไรในวันนี้ แต่อยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะเป็นสมองคนรวย และลงมือทำเพื่อสร้างมันขึ้นมาหรือไม่ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ และคุณจะประหลาดใจกับศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณครับ หากข้างต้นยังไม่พอเรามาต่อกันเลยครับ เราจะมาถอดรหัสสลับสมองคนรวย ถอดบทเรียนจากมหาเศรษฐีระดับโลก เพื่อเรียนรู้วิธีคิดที่สามารถเปลี่ยนสมองของคนธรรมดาอย่างเราๆ ให้มีศักยภาพในการสร้างความมั่งคั่งได้เช่นกันเตรียมปากกา และกระดาษให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดและชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าความรวยไม่ได้เริ่มต้นที่บัญชี ธนาคารแต่มันเริ่มต้นที่หัวของคุณ ครับการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดพื้นฐานเกี่ยวกับเงินโอกาส และความสำเร็จคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ความเชื่อเรื่องเงินและโอกาส สมองคนธรรมดา มักเชื่อว่าเงินหายากต้องทำงานหนักเพื่อแลกเงินโอกาสมีจำกัด และการรวยเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือคนอื่นมีแต้มต่อมากกว่า พวกเขามองว่าเงินเป็นทรัพยากรที่ต้องเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นเท่านั้นมักกลัวการลงทุน และมองว่าการแข่งขันเป็นเรื่องของการแย่งชิง สมองคนรวย เชื่อว่าเงินมีอยู่มากมายรอบตัวโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ และสามารถสร้างขึ้นมาเองได้พวกเขามองว่าเงินเป็นเครื่องมือในการสร้างคุณค่า และแก้ปัญหาไม่ใช่แค่เป้าหมายปลายทางพวกเขามองหาช่องทาง และความเป็นไปได้ใหม่ๆ อยู่เสมอไม่จำกัดตัวเองแค่สิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าพวกเขามองว่าการแข่งขันคือการสร้างมูลค่าที่ดีกว่า และพร้อมที่จะร่วมมือกับผู้อื่น มุมมองต่อความเสี่ยงและความล้มเหลว สมองคนธรรมดา กลัวความล้มเหลวหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุด และมักจะยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย เพราะกลัวการสูญเสียกลัวคำวิจารณ์ และกลัวความไม่แน่นอน สมองคนรวย มองความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ต้องคำนวณ และบริหารจัดการได้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนี พวกเขามองความล้มเหลว เป็นบทเรียนล้ำค่า เป็นข้อมูลที่ช่วยให้พวกเขาปรับปรุง และแข็งแกร่งขึ้นพวกเขาเข้าใจว่าการเติบโต ไม่ได้มาจากความสบาย แต่มาจากความท้าทาย และการก้าวข้ามอุปสรรคพวกเขากล้าที่จะทดลองและเรียนรู้จากข้อผิดพลาด การควบคุมสถานการณ์ชีวิต Locus of Control เศร้า สมองคนธรรมดา มักจะโทษปัจจัยภายนอกเมื่อเกิดปัญหา เช่นเศรษฐกิจไม่ดีโชคร้ายคนอื่นไม่สนับสนุน หรือต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันพวกเขามองว่าตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์ สมองคนรวย เชื่อในอำนาจแห่งการควบคุมตนเอง internal locus of control พวกเขารับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าดีหรือร้ายพวกเขาเชื่อว่าสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ด้วยการกระทำการตัดสินใจ และทัศนคติของตนเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะหาทางออกและก้าวต่อไป คำถามสำหรับคุณ ตอนนี้คุณกำลังมองเงินโอกาสความเสี่ยง และการควบคุมชีวิตของคุณอย่างไร คุณกำลังติดอยู่ใน mindset แบบเดิมๆหรือเปล่า การยอมรับความจริงในข้อเหล่านี้ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครับ ปลดล็อกทักษะที่สร้างความมั่งคั่ง นอกจากการปรับเปลี่ยนความคิดแล้วคนรวยยังมีชุดทักษะบางอย่างที่ได้รับการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ และเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง ทักษะการแก้ปัญหา problem solving เศร้า คนรวยไม่ได้หลีกเลี่ยงปัญหา แต่พวกเขามองหาปัญหา และสร้างสรรค์วิธีแก้ปัญหา เพราะพวกเขาเข้าใจว่ายิ่งปัญหาใหญ่เท่าไหร่ โอกาสในการสร้างความมั่งคั่งก็ยิ่งใหญ่เท่านั้น ทุกธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ล้วนเกิดขึ้นจากการแก้ปัญหาให้กับผู้คนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความไม่สะดวก ปัญหาการเข้าถึงหรือปัญหาค่าใช้จ่าย พวกเขาจะโฟกัสที่การหาวิธีแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์ ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการปรับตัว lifelong learning adaptability เศร้า โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ คนรวยรู้ดีว่าการหยุดนิ่ง คือการถอยหลังพวกเขาเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่กระหายความรู้ใหม่ๆ พวกเขาอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์เข้าสัมมนา และที่สำคัญคือเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และอยู่รวมกับคนที่ฉลาดกว่า เพื่อพัฒนาตัวเอง และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง อยู่เสมอพวกเขาไม่กลัวที่จะยอมรับว่าไม่รู้ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ทักษะการสร้างและบริหารจัดการความสัมพันธ์ Networking Relationship Building เศร้า มหาเศรษฐีไม่ได้รวยได้ด้วยตัวคนเดียว พวกเขามีเครือข่ายความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เครือข่ายคือมูลค่าสุทธิของคุณ Your network is your net worth พวกเขาสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของการให้ และการสร้างคุณค่าร่วมกันไม่ใช่แค่การหวังผลประโยชน์ฝ่ายเดียว พวกเขาเข้าใจหลักการ win-win และรู้ว่าคนอื่นสามารถนำพาโอกาสข้อมูล หรือแม้แต่แรงบันดาลใจที่ไม่สามารถหาได้จากที่อื่น ทักษะการเจรจาต่อรอง และการโน้มน้าวใจ Negotiation Persuasion เศร้า ไม่ว่าจะทำธุรกิจขายสินค้าระดมทุน หรือสร้างความร่วมมือการสื่อสาร และการเจรจาต่อรองคือสิ่งสำคัญคนรวยมีทักษะในการสื่อสารที่ชัดเจน การนำเสนอแนวคิดการโน้มน้าวใจผู้อื่นให้เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของพวกเขา และการเจรจาเพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกฝ่ายพวกเขาไม่ได้เพียงแค่พูด แต่สื่อสารเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามที่ต้องการ ทักษะการบริหารเวลาและพลังงาน Time Energy Management เศร้า เวลาและพลังงานเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุด และไม่สามารถซื้อคืนได้คนรวยเข้าใจสิ่งนี้ ดีพวกเขามีวินัยในการจัดลำดับความสำคัญของงาน prioritization มอบหมายงาน delegation และบริหารจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้แน่ใจว่า แต่ละนาทีที่ใช้ไปนั้นก่อให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดนอกจากนี้ พวกเขายังรู้จักรักษาสมดุลของพลังงาน เพื่อให้ร่างกายและจิตใจพร้อมสำหรับการตัดสินใจที่สำคัญ และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คำถามสำหรับคุณ คุณได้ลงทุนพัฒนาทักษะเหล่านี้ ให้กับตัวเองอย่างจริงจังแล้ว หรือยัง คุณใช้เวลาไปกับการพัฒนาทักษะที่สามารถสร้างมูลค่าให้กับคุณได้จริง ๆ หรือไม่ 3. วินัยและการลงมือทำคือเชื้อเพลิงแห่งความรวย Mindset และ skill ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ แต่จะไร้ค่าหากขาดวินัย และการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่มักสะดุด วินัยในการจัดการเงินและการลงทุน Financial Discipline Investment เศร้า คนรวยเข้าใจว่าการสร้างความมั่งคั่งไม่ใช่แค่การหาเงินเยอะ แต่คือการจัดการเงินให้เป็น พวกเขามีวินัยในการออม saving การลงทุน investing และการควบคุมรายจ่าย expense control พวกเขาไม่ใช้จ่ายเกินตัว แต่จะใช้เงินอย่างชาญฉลาดเพื่อสร้างสินทรัพย์และลงทุนในสิ่งที่สร้างผลตอบแทน พวกเขามักจะมีแผนการเงินที่ชัดเจน และทำตามอย่างเคร่งครัด วินัยในการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง consistent action เศร้า คนรวยไม่ได้นั่งคิดบวกอยู่เฉยๆ หรือแค่ฝันกลางวันพวกเขามีวินัยในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอแม้ในวันที่รู้สึกไม่มั่นใจหมดไฟ หรือเจออุปสรรคพวกเขาก็ยังคงเดินหน้าไปทีละก้าวการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่าง คนที่ฝันกับคนที่ทำความฝันให้เป็นจริง พวกเขาเข้าใจว่าความสม่ำเสมอคือกุญแจสู่ความเชี่ยวชาญและความสำเร็จ การมองหาและสร้างโอกาสด้วยตนเอง Proactive Opportunity Creation เศร้า คนรวยไม่ได้รอโอกาสให้ลอยมาหา แต่พวกเขามองหา และสร้างโอกาสด้วยตนเอง พวกเขาไม่ได้กลัวที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ หรือทำสิ่งที่แตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขามีความกระตือรือร้น และมองเห็นช่องทางใหม่ๆ อยู่เสมอจากการสังเกตปัญหาการวิเคราะห์ตลาด และการเชื่อมโยงความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกัน ความอดทนและความมุ่งมั่นในระยะยาว Patience Long Term Vision เศร้า ความรวยที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์ของความอดทน ความมุ่งมั่น และการสะสมความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในระยะยาวมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ ใช้เวลาหลายสิบปีในการสร้างอาณาจักรของตน พวกเขาเข้าใจว่าโรมันไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายตลอดเส้นทาง พวกเขาไม่ท้อถอยง่ายๆ แม้ จะเจอวิกฤตหรือความล้มเหลวครั้งใหญ่ การกล้าตัดสินใจและรับผิดชอบผลลัพธ์ Decisiveness Accountability เศร้า คนรวยมีความสามารถในการตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และเด็ดขาดเมื่อมีข้อมูลเพียงพอ ไม่จมอยู่กับการวิเคราะห์ที่มากเกินไป และที่สำคัญพวกเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั้นๆ อย่างเต็มที่ไม่ว่า ผลจะออกมาเป็นอย่างไร พวกเขาจะเรียนรู้และก้าวต่อไป การถอดรหัสสลับสมองคนรวยไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางกายภาพของคุณ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด พัฒนาทักษะ และสร้างวินัยในการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดยั้งการเดินทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีอะไรในวันนี้ แต่อยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะเป็นสมองคนรวย และลงมือทำเพื่อสร้างมันขึ้นมาหรือไม่ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ และคุณจะประหลาดใจกับศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณครับ ฟังมาถึงตอนท้ายแล้วหากถูกใจฝากติดตามกันด้วยนะครับผม และทีมงานขอลาไปก่อนเจอ